สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องรัชทีวี FF นะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาสอนวาดผู้คุม วงกลมจากหนังเรื่อง สควิดเกม นะครับผม มาอย่ารอช้าวาดเลย แต่ผมจะขอเรียกว่า หน้ากากวงกลมแล้วครับ มาเรามาวาดหน้ากากวงกลมกันเลยวันนี้เราก็จะมาวาดหน้ากากวงกลมนะครับผม แต่ขอแป๊บนึง ยิบ ปึ๊บ ข้างแรกเราจะวาดแบบนี้นะครับ นี่ วาดแบบนี้ นี่ครับ นี่ แล้วเราก็ลบชิ้นบางส่วนออก นี่ เราจะได้ลักษณะนี้แล้วก็เรามาวาดตรงนี้กันนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ นี่ครับเราจะได้รูปหน้ากากวงกลมจาก สควิดเกม แบบนี้ และเรามาวาดรูปวงกลมกันเลย แล้วก็อีกครับ เน่ เดี๋ยวผมขอลบนิดนึงหน่อยครับผม นี่ นี่ และเรามาวาดเสื้อคลุมกันครับ ถ้าผมเรียกผิดขออภัยด้วยนะครับ นี่เราจะวาดแบบนี้ อันนี้ก็คือเสื้อครับ นี่ครับ นี่ จากนั้นเราได้รูปแบบนี้แล้วก็ มาทำแบบนี้กันเลยครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผม นี่ก็จะใกล้เสร็จแล้วนะครับผม สำหรับหน้ากากวงกลมในสควิดเกมนะครับผม ตรงนี้ด้วย และ ก็ตรงนี้ด้วยครับนี่ เราก็จะทำแบบนี้เลย และตรงนี้ด้วยครับนี่ นี่ครับ แล้วเราผมขอลบอันนี้หน่อยครับผม นี่ และจากนั้นก็ วาดแบบนี้ครับ แล้วก็ หน้ากากวงกลมจากสควิดเกมก็จะใกล้เสร็จ เรามาวาดซิปกัน ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับหน้ากากวงกลมในสควิดเกมนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย